สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู หมูอบหนังกรอบ เราก็สิเอาน้ำหมักลงพี่น้อง น้ำหมักที่เราทำไว้นะ หลังจากที่เราหมักแล้ว มาใส่ภาชนะ หลังจากที่เราหมักแล้ว เราก็สิเอาถุงซีลไว้ก่อน หมักไว้ 1 ชั่วโมง หลังจากที่เราหมักทิ้งไว้นี่ เราหมักทิ้งไว้มาเป็นชั่วโมงกว่าๆ นะครับ มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดเมนู หมูอบเตาถ่านหนังกรอบ ไป หนังฝั่งนี้เราจะเอาไปต้มก่อนให้สุกนะครับ หนังฝั่งนี้จะไปต้มก่อนให้สุกนะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะบั้ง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  แล้วก็เอาเครื่องทา มา ทีนี้พร้อมแล้ว ใส่กันเลย ทีนี้เราจะเอาไปอบถ่านกัน ไป หลังจากใช้เวลาอบลงโอ่งนี่ หมูที่ว่าเราบอกว่าเราทำเป็นหมูอบหนังกรอบนะ คล้ายๆ หมูหันแหละ ผ่านมาประมาณก็ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงมานี่แหละ มาดูกัน มา ตามมา ตากล้อง เพราะว่าเราจะอบให้หนังมันแบบ หนังมันเหลืองก่อน หนังมันกรอบก่อน หนังมันกรอบเสร็จแล้วก็เราก็ไล่น้ำมันออกให้หมด ก็จะหันมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ขยับมาใกล้ตากล้อง นี่ นี่ เป็นไงทุกท่าน เป็นไง สีได้ไหม นี่ จะเป็นเหมือนหมูหันเนาะ มา เดี๋ยวเราจะมาสับดู แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ <laughs> ร้อนมากๆ ตอนนี้ ปึ๊บ เป็นไงฮะ เราจะมาสับแล้วก็ชิมรสชาติของหมูอบหนังกรอบกัน นี่นะครับ ย่างแบบคือฉ่ำๆ เลย คือดูทุกท่านดู เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดู นี่ ดูครับท่านผู้ชม เป็นไงฮะ ชั้นเนื้อชั้นหมูจะแบบคือบอกว่าสวยงามมากๆ เห็นปะ หนังแก้ว เป็นหนังแก้วเลยทุกท่าน ยอด มา ทีนี้เราจะไม่ลีลา เราจะมาชิมหมูอบหนังกรอบกัน หนังนี่คือสุดยอดเลยนะ เป็นไงฮะ สุดยอดไหม โอเค มา กับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเฮาพี่น้อง ลงมาเลยครับ ฟังเสียงนะว่าจะกรอบขนาดไหน เข้ากันมาก
Okay.
นี่คือส่วนเนื้อนะครับ โอ้ ร้อนๆๆ มา ลงท้อง นุ่ม อร่อย หอมพริกไทย ขออีกคำหนึ่งท่าน บอกตรงนะ เครื่องถึงมาก นี่ทำเอง หอมพริกไทย ลุย สุดยอดครับ เอาไปลองทำทานดูนะทุกท่านนะ ไปลองทำทานดู แต่ตอนที่ผมทำน้ำหมักนั้น ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าใส่อะไรปริมาณเท่าไหร่ แต่ว่าทำตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมครับ ถ้าน่าทานลองทำดูนะครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดยอดครับผม